ท่ามกลางกระแสการพัฒนาอาวุธของหลายประเทศทั่วโลกประเทศไทยก็ได้ก้าวเข้าสู่เวทีอุตสาหกรรมอาวุธเบาด้วยการเปิดตัว AK-47 ไทย สองพันยี่สิบแปด รุ่นปรับปรุงใหม่ล่าสุดที่สร้างความตื่นตะลึงทั้งในด้านการออกแบบเทคโนโลยีและประสิทธิภาพด้วยการนำต้นแบบจากตำนานปืนจู่โจมที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกอย่าง AK-47 มาพัฒนาใหม่ภายใต้แนวคิด พลังไทยเทคโนโลยีไทย ปืนรุ่นใหม่นี้ไม่เพียงแต่สื่อถึงความภาคภูมิใจในความสามารถของช่างอาวุธไทยเท่านั้นแต่ยังแสดงถึงวิสัยทัศน์ของประเทศในการสร้างกำลังรบที่มีมาตรฐานระดับโลก จุดเริ่มต้นของ AK-47 ไทย สองพันยี่สิบแปด AK-47 ไทย สองพันยี่สิบแปด ถือกำเนิดขึ้นจากโครงการร่วมระหว่างกระทรวงกลาโหมไทยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และภาคอุตสาหกรรมการผลิตอาวุธของไทย โดยมีเป้าหมายหลักคือการลดการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธเบาจากต่างประเทศ และส่งเสริมการพึ่งพาตนเองด้านยุทโธปกรณ์ด้วยการพัฒนาปืนจู่โจมอเนกประสงค์ ที่เหมาะกับสภาพภูมิประเทศของไทย และทันสมัยพอสำหรับภารกิจทางทหารในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทีมวิศวกรไทยได้ศึกษาระบบภายในของปืน AK-47 ดั้งเดิมอย่างละเอียดและผสานเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ เช่นวัสดุน้ำหนักเบาระบบยิงอัตโนมัติอัจฉริยะและอุปกรณ์ช่วยเล็งแบบดิจิทัลทำให้ AK-47 ไทย สองพันยี่สิบแปด เป็นมากกว่าการลอกเลียนแบบแต่คือการยกระดับตำนานสู่ยุคอนาคต การออกแบบที่ปรับปรุงเพื่อการใช้งานในทุกภูมิประเทศ AK-47 ไทย สองพันยี่สิบแปด ยังคงรูปลักษณ์ความดุดันของต้นฉบับไว้ แต่ได้รับการปรับปรุงหลายด้านเพื่อให้ตอบโจทย์การรบยุคใหม่ โครงสร้างตัวปืนผลิตจากวัสดุโพลิเมอร์เสริมคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้เบากว่ารุ่นเดิมกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังคงทนทานต่อสภาพอากาศรุนแรงฝนตกหนักหรือฝุ่นละอองในพื้นที่ป่าเขาและทะเลทราย ลำกล้องขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร แบบใหม่ได้รับการเคลือบผิวเพื่อลดการสึกหรอเพิ่มความทนทานจากการยิงต่อเนื่องความยาวลำกล้องสามารถถอดเปลี่ยนได้ง่าย เพื่อให้เหมาะกับทั้งการต่อสู้ระยะประชิดและระยะกลางนอกจากนี้ยังมีรางพิคทินีเต็มความยาวสำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่นกล้องเล็งไฟฉายหรือเครื่องยิงลูกระเบิด ระบบยิงและความแม่นยำที่พัฒนาไปอีกขั้น หนึ่งในหัวใจสำคัญของ AK-47 ไทย สองพันยี่สิบแปด คือระบบกลไกยิงที่ได้รับการพัฒนาใหม่ให้ลื่นไหลและเสถียรยิ่งขึ้นโดยยังคงหลักการทำงานแบบ จี เอส โอ พี แต่ปรับกลไกลูกเลื่อนให้มีแรงสะท้อนน้อยลงช่วยให้การยิงต่อเนื่องมีความแม่นยำสูงขึ้น และควบคุมแรงถีบได้ดีกว่า AK-47 ดั้งเดิม โหมดการยิงสามารถปรับได้ถึง สาม ระดับคือกึ่งอัตโนมัติเต็มอัตโนมัติ และโหมดยิง สาม นัดอัตโนมัติแบบ Burst Shot ซึ่งช่วยให้ทหารปรับวิธีการยิงได้ตามสถานการณ์มีการติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ดิจิทัลภายในกลไกเพื่อคำนวณจำนวนกระสุนคงเหลือและเตือนเมื่อปืนเกิดความร้อนเกินขีดจำกัด อุปกรณ์ช่วยเล็งอัจฉริยะ AK-47 สี่สิบเจ็ด ไทย สองพันยี่สิบแปด มาพร้อมกล้องเล็งระบบ Smart Sight ที่เชื่อมต่อกับตัวแสดงผลดิจิทัลขนาดเล็กบริเวณด้านหลังปืนกล้องสามารถซูมแบบดิจิทัลได้สี่เท่าพร้อมระบบคำนวณระยะและแรงลมแบบเรียลไทม์เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการยิงอีกทั้งยังรองรับการเชื่อมต่อกับแว่นตาเสมือนจริงในอนาคตสำหรับทหารยุคใหม่ การทดสอบภาคสนาม ก่อนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ AK-47 ไทย สองพันยี่สิบแปด ได้ผ่านการทดสอบจากหน่วยรบพิเศษของกองทัพไทยในหลายพื้นที่ทั้งป่าเขาภาคเหนือทะเลทรายภาคตะวันตกและพื้นที่ชื้นภาคใต้ผลลัพธ์ที่ได้คือความเชื่อมั่นในความทนทานความแม่นยำและความสะดวกในการบำรุงรักษา ผู้ทดสอบต่างกล่าวว่าปืนมีน้ำหนักพอดีมือการรีโหลดทำได้อย่างรวดเร็วการควบคุมแรงถีบและการยิงต่อเนื่องทำได้ดีกว่าปืน เอ เค ทุกรุ่นที่เคยใช้งานมา การผลิตในประเทศและเป้าหมายสู่ตลาดส่งออก อีกหนึ่งความสำเร็จของโครงการนี้คือการผลิตชิ้นส่วนกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในประเทศ โดยใช้โรงงานอุตสาหกรรมของไทยร่วมกับ เอส เอ็ม อี ด้านเทคโนโลยีอาวุธจุดมุ่งหมายไม่เพียงเพื่อใช้งานภายในประเทศเท่านั้นแต่ยังตั้งเป้าให้ AK-47 ไทย สองพันยี่สิบแปด กลายเป็นสินค้าส่งออกยุทธศาสตร์สู่นานาชาติ โดยเฉพาะกลุ่มประเทศอาเซียนแอฟริกาและตะวันออกกลาง การเปลี่ยนผ่านสู่ทหารยุคดิจิทัล AK-47 ไทย สองพันยี่สิบแปด ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการเข้าสู่ยุคทหารดิจิทัลของประเทศไทยภายใต้แนวคิด Smart Soldier ห้า ศูนย์ ที่เชื่อมโยงอาวุธเข้ากับระบบสารสนเทศการสื่อสารไร้สายและการวิเคราะห์ข้อมูลสนามรบทำให้ทหารไทยมีความได้เปรียบทั้งในด้านการรบและการวางแผน บทสรุป AK-47 ไทย สองพันยี่สิบแปด คือก้าวกระโดดครั้งสำคัญของประเทศไทยในด้านเทคโนโลยีอาวุธเบาจากตำนานปืนจู่โจมสู่เวอร์ชั่นล้ำสมัยที่ไม่เพียงเทียบเท่าแต่ยังอาจเหนือกว่าต้นแบบด้วยการออกแบบที่แข็งแรงทันสมัยและการผสมผสานเทคโนโลยีระดับโลก AK-47 ไทย สองพันยี่สิบแปด พร้อมที่จะยืนหยัดเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของพลังไทยในเวทีโลก การเปิดตัวครั้งนี้ไม่ได้หมายถึงเพียงการมีอาวุธใหม่แต่คือการส่งสัญญาณว่าไทยพร้อมแล้วที่จะเป็นผู้พัฒนาผู้ผลิตและผู้ส่งออกอาวุธเบาที่ทรงพลังแห่งอนาคต